colab ตัวเนี้ยพกมาแล้วเราได้ใช้ด้วยนะฉีดอย่างเงี้ยแล้วก็ขยี้ขยี้อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบพองๆไม่รีบแบน มาช้อปกับเฟิร์สที่ at first first time ที่นี่มีลูกกลิ้งแล้วก็มีเป็นฟองน้ำอันนี้ใช้สำหรับรองพื้นอันนี้สำหรับรองแป้ง และอีกอันนึง sweeper ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเลยนะ ที่นี่มีแล้วนี่wetbrush ลายใหม่ เป็นครั้งแรกที่เรามาเห็นในช็อปเลยนะ แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นลด 10%อยู่ด้วย เราเจอ colab กับเอ็นวาแซกแบรนด์นี้การันตีเรื่องการรับน้ำหนักได้ถึง 20 กิโลกรัมพับแล้วจะเหลือแค่เนี้ย แล้วเราไม่พูดถึงไม่ได้เลย colab ตัวเนี้ยพกมาแล้วเราได้ใช้ด้วยนะ ฉีดอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ขยี้ขยี้อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแบบพองๆไม่รีบแบนแล้วเราก็จะมีแว่นสายตายาวให้กับใครที่หาของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่เลนเป็นถนอมสายตาด้วยนะ เราจะซื้อแว่นอย่างเดียวได้ไง เราต้องมีซีเคียกระดาษเช็ดเลน เรามาดูกันต่อว่าที่ at first จะมีสินค้าของ KNK อะไรอีกบ้างปะ เจอแล้วตรงนี้เป็นโซนไลฟ์สไตล์นะ ตัวแรกก็คือหมอนรองคอ ตึง memory foam นิ่มและคืนตัวอ๋ออีกหนึ่ง item ที่แนะนำถุงเท้า anomeo สำหรับคนที่ยืนนานๆ นั่งนานจะช่วยให้เราอ่ะ ไม่ค่อยเมื่อย แล้วก็ลดอาการเส้นเลือดขอดด้วยนะ ใครที่มา MBK อย่าลืมแวะมาช็อปกันที่ at first นะ เขามีโปรโมชั่นเด็ดๆ อีกมากมาย มากัน